โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP เอฟ เอฟ นะครับ วันนี้เราจะไม่มาในสายเกมนะครับมาดูนะครับ เราจะมาแนวแบบลงทุนซะหน่อยนะครับ หรือว่าหาเงินแบบฟรีๆหาเงินออนไลน์นะครับ ด้วยแอปตัวนี้ดูสมัครครั้งแรกรับไปเลย เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ หรือว่ารับโบนัสบอทฟรีอีกนะครับ เจ็ดสิบห้า บาทเป็นร้อยกว่าบาทนะครับ ในคลิปคลิปเดียวหรือว่าในเวลานี้เวลาเดียวนะครับผมดูนะ ใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ตรงใต้คลิปนะครับ กดลิงก์เข้าไปแล้วสมัครพร้อมๆกันแล้วเล่นไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วเราจะได้รับตังค์แบบฟรีๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โอเคครับคนดูเรามาอยู่ในหน้าแรกของแอปนะครับ ให้สมัครก่อนเลยนะครับพูดง่ายก็คือลงทะเบียนเนาะการลงทะเบียนนะครับ เราจะใช้เบอร์โทรในการลงทะเบียนนะครับคนดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เบอร์โทรของผมลงทะเบียนตอนนี้นะครับผมลงทะเบียนก็อันแรกก็ให้ใส่เบอร์โทร อันสองก็ใส่รหัสของเรานะครับ รหัสเราตั้งตามใจเลยนะครับแปดตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็รหัสยืนยันเนี่ยนะครับ เราก็กดตรง get ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อทำการขอรหัส โอ ที พี พอขอรหัส โอ ที พี เขาก็จะส่งให้ทางเบอร์แล้วเราก็มาใส่ พอใส่ปุ๊บเราก็ยืนยัน พอยืนยันปุ๊บเราเข้ามาอยู่ในหน้าแรกของแอปเลยครับ พอเข้ามาอยู่ในหน้าแรกของแอปนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ประกาศจากระบบเนื่องจากสถานการณ์ระหว่างประเทศตึงเครียดทำให้ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้น เพื่อขยายตลาดรถยนต์ไฟฟ้าขณะนี้ได้ให้เงินอุดหนุน สามสิบ ล้านบาท เพื่อเร่งการขยายตัวของตลาดไทย ชวนเพื่อนซื้อรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใดก็ได้รับรางวัลอัตโนมัตินะครับ เห็นป่ะเขาดูมันก็จะมีอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ เพราะว่าแอปตัวนี้ก็เป็นแอปที่เปิดใหม่ด้วยเขาดู แล้วอยู่ในหน้าแรกนะครับคนดูเห็นอะไรปะเนี่ยแหละครับ ความคืบหน้าการรับเงินช่วยเหลือนะครับ แอปตัวนี้จะเป็นพูดง่ายก็คือแจกฟรีอ่ะคนดูนะครับ รับเงินช่วยเหลือเนี่ยแปดร้อยล้านบาทเลยนะครับคนดูที่เขาแจกฟรีเนี่ยนะครับ แล้วเพิ่งแจกไปแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านบาทเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไปแนะนำเพื่อนหรือว่าใครที่อยากเล่นนะครับ ก็กดลิงก์เข้าไปแล้วก็มาสมัครนะครับ พอสมัครปุ๊บนะครับ เราก็จะได้รับเงินฟรีๆนะครับจำนวนร้อยกว่าบาทเลยคนดู แล้วถ้าใครเป็นสายลงทุนนะครับ มันก็จะมีบัตรให้ซื้อนะครับ ระบบ เอ ไอ ทำงานให้ครับคนดูอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนไปทีละขั้นนะครับ ดูไปทีละขั้น ใครที่ไม่เข้าใจก็พิมพ์คอมเมนต์ถามได้นะคนดูนะ เผื่อผมจะได้อธิบายในคอมเมนต์ได้อีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วย แล้วมาดูวิธีการรับเงินฟรีๆนะครับ เจ็ดสิบห้า บาทของเราอยู่ในแอปนะครับ ก็กดเข้าไปตรงคำว่าซื้อนะครับ พอกดเข้ามาตรงคำว่าซื้อแล้วนะครับคนดูก็จะเห็นตัวนี้เลยนะครับคนดูจะเป็นรถนะครับ ก็คือพูดง่ายก็คือบอทนะครับอ่ะผมจะเรียกว่าบอทเนาะแต่ว่าภาษาในแอปก็เขาเรียกกันว่ารถนะครับ ส่วนผมจะเรียกว่าบอทเนาะเพราะว่าเวลาที่เราซื้อมาหรือว่าเรารับมานะครับ มันจะหาเงินเองนะครับ พูดง่ายก็คือมันจะใช้ระบบ เอ ไอ ในการหานะครับ คล้ายๆแบบขุดนั่นแหละครับ ขุดบิตคอยน์ขุด Ethereum อะไรนั่นแหละครับคนดูอ่า ตัวนี้นะครับจะเป็นราคาฟรีนะครับศูนย์บาทนะครับเราก็จะกดรับนะครับคุณแน่ใจหรือว่าต้องการซื้อผลิตภัณฑ์นี้นะครับแน่ใจครับกดยืนยันไปเลยนะครับการซื้อสำเร็จรีบกดรับกำไรทันทีนะครับก็คือถึงเราจะซื้อแต่มันไม่ได้หักตังไม่ได้หักเงินแล้วนะคนดูนะครับบางคนอย่าตกใจนะเดี๋ยวเฮ้ยผมกดไปมันหักตังในบัญชีผมทำไงมันไม่ได้หักนะครับมันเป็นฟรีครับราคาศูนย์บาทครับกดรับรายได้ไปเลยครับคนดูพอกดเข้ามาปุ๊บก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับคนดูเห็นอะไรไหมเห็นปะรอดำเนินการ ศูนย์จุดศูนย์แปด เนี่ยแค่เรากดรับของฟรีแล้วก็ได้เงินเลยเห็นไหมคนดูนะครับแล้วก็ไม่ต้องงงนะทำไมมันได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ไม่ถึงหนึ่งสตางค์เลยนะครับ มันถึงครับคนดูเพียงแค่ให้เวลามันขุดหน่อยครับมันต้องครบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับมันถึงจะได้ยี่สิบห้าบาทนะครับก็คือเนี่ยรายได้ต่อวันจะยี่สิบห้าบาทรายได้ต่อเดือนจะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับคนดู อ่าก็คือวันหนึ่งเราจะได้ยี่สิบห้าบาทนะครับแต่อันนี้มันมีค่าแค่สามวันนะครับบัตรตอนนี้เขาให้มาฟรีแค่สามวันสามวันก็เจ็ดสิบห้าบาทครับคนดูอ่ะกดรับไปเลยครับรับรายได้ของเราเลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับเราจะกดรับก็ได้ไม่กดรับก็ได้นะครับคนดูแต่ผมจะกดรับไปเลยนะครับให้คนดูดูนะครับว่ามันได้จริงนะครับเห็นปะปุ๊บกดรับปุ๊บตอนแรกตอนแรกคนดูเห็นอะไรไหมตอนแรกเห็น ศูนย์จุดศูนย์แปด แต่พอกดรับปุ๊บ เด้งขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เห็นปะคนดูถ้าเวลามันก็จะผ่านไปหนึ่งนาทีมันก็จะเด้งขึ้นเด้งขึ้นเด้งขึ้นนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็จะเด้งครบยี่สิบห้าบาทนะครับสามวันจะได้เจ็ดสิบห้าบาทแล้วเราไอ้ตัวที่เราทักไปขอกับแอดมินทักไปรับกับแอดมินเจ็ดสิบห้าบาทก็รวมกันก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับคนดูและหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเราสามารถถอนเป็นเงินได้นะครับคนดูแต่ถ้าเราจะถอนอ่ะมันต้องขั้นต่ำหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับคนดูส่วนวิธีการถอนก็ง่ายๆครับคนดูนะครับให้คนดูกดเข้าไปตรงของฉันนะครับอยู่ด้านล่างสุดนะครับ ด้านล่างขวามือสุดเลยนะครับพอกดเข้ามาตรงนี้ปุ๊บคนดูก็จะเห็นตรงคำว่าถอนเงินนะครับกดเข้าไปเลยมันก็จะให้ใส่จำนวนการถอนเงินของเรานะครับเราสามารถถอนได้เลยนะครับว่าเราจะถอนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ขั้นต่ำในการถอนหนึ่งร้อยสิบห้าบาทถ้าเงินไม่ถึงหนึ่งร้อยสิบห้าบาทมันจะถอนไม่ได้ครับคนดูครบหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนนะครับคนดูแล้วก็ผมจะมาสอนเติมด้วยคลิปหน้าสอนเติมสอนซื้อรถ ลงทุนคลิปหน้าผมมาสอนนะครับเออส่วนคลิปนี้ผมมาสอนวิธีการสมัครแล้วกันเนาะโอเคนะครับส่วนการเติมเงินก็ง่ายๆนะครับคลิกเข้าไปตรงเติมเงินนะครับมันก็จะมีราคาการเติมเงินให้เยอะแยะนะครับก็คือมีสามร้อยบาทห้าร้อย พันหนึ่ง ห้าพัน หนึ่งหมื่นและก็ห้าหมื่นกว่าบาทเลยนะครับคุณดูสามารถเติมนะครับช่องทางการเติมก็มี ให้เลือกช่องทางการเติมนะครับโอเคครับคุณดูเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการซื้อนะครับแต่ผมยังไม่ซื้อให้ดูนะผมจะไปบอกแนะนำวิธีการเล่นสำหรับใครที่อยากลงทุนก่อนอยากซื้อก่อนนะครับก็ ง่ายๆครับก็จะมี รถหลายคันให้ซื้อนะครับ แล้วก็ให้รถทำงานนะครับก็ดูนะครับ อันแรกเลยก็จะเป็น สองร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับ ก็คือจะรับรายได้วันหนึ่งสิบหก บาท รายได้ต่อเดือนก็ สี่ร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับ ก็กำไรตั้ง สองร้อย กว่าบาทเลยนะคนดูลงทุนแค่ สองร้อย กว่าบาทนะครับกำไรครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ เพียงแค่เราซื้อแล้วก็ให้ระบบ เอ ไอ ทำงานนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่ละวันเราสามารถกดรับแล้วก็กดถอนได้เลยนะครับ ถ้าครบ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทเมื่อไหร่นะครับ เพราะมันถอนอัตโนมัติเลยมันไม่ต้องรอให้จบเดือนครับคนดู และราคารถถัดมานะครับ ก็จะเป็นราคา สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท รายได้ตัวนี้รายได้ต่อวันจะได้ สิบสี่ บาทนะครับ รายได้ต่อเดือนจะได้ สี่ร้อยสี่สิบสอง บาท อันนี้จะซื้อแพงนะครับ แต่กำไรน้อยนะครับ ส่วนอันแรก ซื้อไม่แพงกำไรเยอะนะครับ เออ ลงทุน สองร้อย ได้มา สี่ร้อยแปดสิบสี่ บาท ลงทุน สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท ได้มา สี่ร้อยสี่สิบสอง บาท ไม่คุ้มเลยนะครับ เออ อันแรกคุ้มกว่าเลยนะครับ เออ อันนี้ผมบอกเลยนะว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะ เพราะว่าแอปนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะ บอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ อยากเล่นนะครับ ก็มาเล่นได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยพี่เขาก็เป็นสปอนเซอร์พี่ก็ใช่ดิพี่ก็พูดได้อะดิไม่ใช่นะครับขอดูไม่ใช่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ราคารถคันถัดมานะครับ ก็มีหลายราคาให้เลือกนะครับ เนี่ยราคาตัวนี้เลยนะครับ ที่คุ้มหน่อยนะครับ ก็จะเป็นราคาของรถสีดำตัวนี้เลยนะครับ คนดู เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับ รายได้ต่อวันจะได้ สี่สิบแปด บาทนะครับ รายได้ต่อเดือนจะได้อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ ก็คือเราลงทุน เก้าร้อย เนี่ย เราจะได้มา หนึ่งพัน เกือบ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็กำไรประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อย กว่าบาทเกือบหกร้อยนะครับคนดูนะ แล้วก็มีราคาอยู่ สองพัน กว่าบาทนะครับ ราคา สี่พัน กว่าบาทสูงสุดก็คือ แปดพัน กว่าบาทเลยนะครับคนดู เออ แล้วก็ราคา แปดพัน กว่าบาทเนี่ยหมดครับ ราคา สี่พัน ก็หมด เหลือแต่ราคา สองพัน ครับคนดู เออ ลงทุน สองพัน เนี่ยเราจะได้กำไรอยู่พันหนึ่งเลยนะ เพราะว่าเราได้ทั้งหมด สามพัน ไง โอ้โห แบบโคตรเยอะเลยครับคนดู และแม่งดีมากๆเลยนะผมดูนะ ผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาซื้อแล้วก็พูดง่ายก็คือลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ ย้ำการลงทุนมีความเสี่ยง ใครอยากลงทุนก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ แล้วก็ผมจะมาทำคลิปลงทุน จะมาทำคลิปเติมเงินให้ดูนะครับ แล้วก็ถอนด้วยคลิปหน้าเนาะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เจอกันคลิปใหม่ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีทุกๆคน สวัสดีทุกๆท่าน แล้วเจอกันครับ บ๊ายบายครับ